อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใคร โอ้โห หากชีวิตคือการดิ้นรน คนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไป ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ แล้วจะไป ถึงที่นั่น เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน คนที่ฝันเท่านั้นทำได้ ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฝันฝ่า พลังศรัทธาคือสิ่งดีได้มาเจอกัน เหมือนกันทุกที่ ด้วยใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล และไปให้ถึงที่จุดหมาย จงมั่นใจ ที่ทำลงไปนั้นถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนวใจแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ ขอเพียงแค่ฝันไม่ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนั้นถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนวใจแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ
ขอบคุณเสี่ยวมาก ขอบคุณเสี่ยวมากเลยฮะ
พี่นนท์
ขอบคุณ
นี่ครับผู้ชนะของเราเย้
สุดยอดครับ โอ้
ต่อครับ อย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว ใช่
ดีใจครับ
แน่เท่านั้น
โอ้อันนี้ลูกๆ ดี เอ็น เอ ของพ่ออีกแล้ว ดี เอ็น เอ ของพ่อโจกันนะนี่ นะครับ ดี เอ็น เอ ของพ่อโจกับพ่อหน่อย
ครับวันนี้คุณทำมันสำเร็จแล้วนะฮะ เชิญเลยครับทุกคนคิดคิดเหมือนผมไหมฮะว่าคนแน่วแน่เท่านั้นผู้ชนะนะครับนี่ผู้นำเลยฮะนำเทรน ยินดีกับเสี่ยวมากๆนะครับที่วันนี้ นำหมอลำมาถึงขั้นนี้ได้ครับพี่นนท์เนาะ ผมก็พูดต่อไม่ได้แล้วพี่นนท์ดีกว่า
ไปไม่เป็นแล้วครับ เอา
ไม่ได้เหมือนกัน เออ เออ ต้องต้องบอสแล้วล่ะ
เอาเป็นว่า
ครับ
ดีใจ
ครับ
ครับทุกๆคนในสายเลือด ดี เอ็น เอ ของ พอสงกรานต์ในสุภาพส่งต่อมาถึงลุงโจกับเฮียหน่อย นะครับฝากไว้น้ำครับหมอลำสาวน้อยหนึ่งกับสาวน้อยสองครับมีการมีงานครับ ฝากพี่น้องเมตตากับให้โอกาสของพวกเขานำวันนี้นะครับถึงแม้ฟ้าฝนนะครับตกไม่เป็นไรเป็นเรื่องของฝนแต่ว่าหัวใจที่เราอยู่ด้วยกันสู้ด้วยกันจันไปฮอดเจ็ดโมงเช้าไปเลยครับเมื่อนี้ครับ กอดข้อหัวใจเป็นเรื่องเดียวครับสู่ไปน้ำกันทั้งพี่น้องในกลุ่มปิดน้ำนะครับขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงกันแล้วกันส่งกำลังใจครับเนาะ ครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับขอบคุณทุกความรักทุกแรงใจที่มอบให้ครับกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับวันนี้ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับมาแสดงความยินดีกับบอสโจโยมนินทร์พร้อมกับสอนุชวันนี้โดยการนำของเฮียหน่อยหมอลำไอดอลนะครับส่งมอบความสุขให้พี่น้องในช่วงนี้นะครับนับจากนี้ครับพบกับ คอนเสิร์ตช่วงต่อไปของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ขอบคุณสำหรับแม่เฟิร์นตังนำคลินิกด้วยนะครับแล้วก็ เจ แอน นะครับ เจ แอน นะครับมงจิต เจ แอน แล้วก็พี่สุพจน์บันคิ้วครับ แล้วก็พี่กับโม่ด้วยนะครับขอบคุณหลายๆครับป้าดโอ้ยสิบอะไรน้อง ขอบคุณหลายๆครับวันนาล่าเราด้วย ขอบคุณครับรับๆรวยๆน้องกันครับรวยแล้วให้รวยอีกนะครับ
ขอบคุณทีมงานป๋าช่วยปาม่วนขอบคุณทีมงานเต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์ขอบคุณเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ
ที่ขาดไม่ได้ขอบคุณไปยังเครื่องเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ
แน่นครับ ครับผม
ของสาวน้อยแพงแล้วก็
พร้อมกับ
กะทิ
กะทิอร่อยดี
อร่อยดี ครับไม่ขอลืมพระคุณครับแล้วก็ยังเปิดรับสำหรับผู้สนับสนุนต่อเนาะ
ครับผม
นะครับเอ้า ลุงโจ นะครับไม่อยากบอกอย่างไรหรอกครับตื่นตันใจอยู่ในหัวใจนี่แหละครับ มีการมีงานพอกันเด้อพี่น้องทุกสถานที่กันแล้วกันขอบคุณ เจ โอ วัน เจ โอ ทู นะครับ นี่อ่อนซ้อนอีสานครับว่าถิ่มว่าป๋าครับ ขอบคุณหลายๆครับเอาส่งให้สำหรับศิลปินพระเอกน้อยมาสมัครใหม่ๆอีกหนึ่งคนครับ น้องปรามีเพชรบ้านแพงครับ
สวัสดีครับ